สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ YouTube ช่องไลค์สารดี Channel นะฮะ คลิปนี้ฮะจะมา พามาชม ที่คุมฟางเรียบร้อยนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับหรือว่าพี่น้อง ที่ ทำโคกหนองนานะครับหรือว่าขุดสระใหม่ๆนะครับ หลายคนอาจจะเห็นคลิปนี้ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคุมฟางทำไม นะครับ จุดประสงค์ในการคุมฟางนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้ดิน มันสไลด์ลงมาเวลาที่ ฝนตกนะครับเผื่อมีฝนตกลงมานะครับถามว่าป้องกัน ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็อาจจะไม่ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเป็นการป้องกันในระดับหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้ตะกอนดินหรือว่าดินผงผงชั้นบนนะครับมันไหลลงไปนะครับเมื่อมันเกิดการสไลด์ไหลลงไปมันก็จะไปตกค้างอยู่กับ ฟางนะครับมันก็จะ ถ้าน้ำแรงนะฮะก็จะ ไม่ได้กัดเซาะหน้าดินมากจนเกินไปหรือว่าเม็ดฝนที่เม็ดใหญ่นะครับ ก็จะ ชะลอนะครับหรือว่าบรรเทา ความหนักความแรงของเม็ดฝนนะครับให้มันลงโดนโดนฟางที่เราคุมไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะ ตกลงสู่พื้นดินจริงๆนะครับ ก็จะป้องกันในการ นะครับเม็ดฝนนั้นกัดเซาะหรือว่า เจาะตรงบริเวณพื้นทำให้ ดินนั้นสไลด์ได้ง่ายนะครับก็เลยทำการคุมฟางเรียบร้อยครับ ทั้งหมด นะครับใช้เวลาในการคุมก็ สองวันเต็มๆครับเพิ่งเก็บงาน เสร็จไปเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูโดย รอบๆตรงนี้ก่อนนะครับ นะฮะ ก็มันจะมีบางช่วงนะครับที่เราไม่สามารถคุมได้ก็คือ ถ้ามันชันจนเกินไปเนี่ยนะฮะมันก็ มันก็จะไหลนะครับ ในช่วงนี้ถ้าหากว่าฝนตกลงมาแบบ ปล่อยๆนิดนึงนะก็น่าจะกำลังดีนะครับ ซึ่งแปลงของผมเองนะครับก่อนที่จะได้ปูฟางนะครับก่อนที่จะได้เอาฟางมาคุมนะครับก็ได้ทำการ หว่าน ข้าวเปลือกนะครับเมล็ดข้าวเปลือกนี่แหละครับหว่านลงไปเพื่อที่จะ เผื่อฝนตกลงมามีน้ำมีความชุ่มชื้นหน่อยนะครับก็จะทำให้ ข้าวฮะต้นกล้าเกิดขึ้นมานะครับเป็นการ ยึดเกี่ยวนะครับตรงหน้าดินชั้นบนไว้ นะครับระดับหนึ่งนะครับ หรือถ้าหากว่าใครไม่สะดวกที่จะใช้ข้าวเปลือกนะครับก็ใช้ พืชอย่างอื่นได้นะครับเช่นถั่วเขียว นะฮะหรือว่า งาหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะที่พอที่จะให้มัน เกิดขึ้นมาแล้วก็ให้รากมันยึดหน้าดิน ได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ผมได้ทำการหว่านข้าวเปลือกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็วันนี้ก็คุมฟางทั้งหมด นะครับเต็มพื้นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ก็ถามว่าคุมหนาไหมนะฮะถ้าถ้าหนาก็ก็ดีนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะ พื้นที่เยอะนะฮะ ถามว่าใครทำโคกหนองนาแล้วก็มี berm มี slope แบบนี้นะครับ แนะนำว่า อย่าให้เขาทำเรียบมากนะครับ ให้มันตะปุ่มตะป่ำมีขรุขระน้อยนิดนิดหน่อยนะครับ เผื่อเวลาเวลาเราหว่านเมล็ดพืชที่จะให้มันเกาะผนังผนัง berm ตรงนี้ครับ ผนัง slope ตรงนี้ครับ ให้มัน ให้เม็ดข้าวเปลือกนะครับ หรือเมล็ดที่เราหว่านลงไปให้มัน หล่นลงไปในช่องซอกดินนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการเป็นอาหารของนกนะฮะ นี่ครับ ก็จะมีบางช่วงนะครับที่แบบ คุมไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีได้อะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่า คุมได้ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะมีบางส่วนที่ยังเป็นรอยแหว่งๆอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูนะฮะพยากรณ์อากาศว่า ฝนน่าจะมาวันที่สิบหก แล้วก็ยี่สิบนี้นะครับ ก็ต้องรอดู คือก็อยากจะให้มานะครับ เพื่อที่จะให้ตรงนี้ชุ่มชื้นหน่อยนะครับ ให้มี น้ำชุ่มชื้นหน่อยนะครับ เอาละครับถือว่าเป็น อี พี นี้นะฮะ ในช่วงที่คุมฟางก็เป็นอันเสร็จสิ้น นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม YouTube ช่องไลค์สาระดี Channel นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตาม นะครับ ในการอัปเดตในครั้งต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ